สวัสดีครับผม พบกับพ่อช่องพายทองคูณนะครับผม วันนี้พายทองคูณ จะมาแนะนำแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ หลังจากที่ไปบ้านบัวบานมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีแม่แม่ เอฟ ซี จาก บัวบานเข้ามากดติดตาม ช่อง YouTube ของพายทองคูณของเรานะครับผม วันนี้พายทองคูณ จะมาโชว์ หุ่นรูปร่างหน้าตาหล่อๆของพายทองคูณนะครับ วันนี้ ควรก็ได้นำอ้อยมาให้กิน ก่อนจะกินน้ำ ตอนเย็นนะครับผม สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี นะทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆหน่อยครับสวัสดีครับผมผมก็ควร พายทองคูณครับผม อ่าพอดี คุณพ่อควรของพายทองคูณได้เสียไปนะครับ ผมก็มารับช่วงต่อครับผมผมเป็นลูกชาย ก็ผมก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กครับผมแต่อายุสามขวบครับพายทองคูณ นิสัยดีอารมณ์ดีครับผม กินอิ่มอยู่ สบายครับช่วงนี้หญ้าเยอะหน่อย บรรยากาศตอนเย็นนี่ก็ลมเย็นๆครับผม พายทองคูณของเรากิน กำลังกินอ้อยหวานๆอยู่ครับผมช่วงนี้ กำลังจะเอาไปผูกไว้ที่ลานลานกว้างๆครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ผูกตอนกลางวันครับผมอาศัยมีร่มมี เอาไว้บังแดดบังต้นมะม่วงร่มเย็นๆของเรา ตอนกลางวันนะก็อาศัยได้ได้ผูกได้อันนี้พอจะได้หลบฝนหน่อยหลบแดดหน่อย ผมก็มือใหม่ครับผมเพิ่งหัดทำไม่เคยออกกล้องมาก่อน ช่วงนี้ผมก็ดูแลพายทองคูณแทนพ่อ ช่วงนี้มือใหม่นะครับผมเพิ่ง เลี้ยงช้างผู้เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับผม ก็ ก็ดูแลเขาเป็นอย่างดีแล้วครับผมเหมือนน้องชายในครอบครัวผมเลยตรงนี้ ก็อยู่ด้วยกันมาประมาณสิบปีแล้วครับผม พายทองคูณของเรานี่ ต่อไปก็จะเป็น ผมจะเอาช้างกินน้ำครับผมถ่ายไปเลยนะ ลงที่ฟังวิทย์ เอาช้างกินน้ำตอนเย็นก่อนครับ ถอยหน่อยถอย ถอยนะถอย ถอยได้ถอย ถอยบ้างถอย ถอยได้ถอยพี่พี่พี่เฮ้ย พี่มามาพี่มา พี่มาเฮ้ยถอยมาพี่ เอา ก่อน หญ้าช่วงนี้กำลังสวยเลยครับผมหญ้า ฝนตกทุกวันครับ หญ้าก็มีพอได้กินครับผมช่วงกลางวัน หากินบ้างเกี่ยวตามสวนบ้าง ปลูกไว้ก็ บางทีน้ำท่วมมาก็หายครับฝน น้ำท่วมมาหญ้าก็หายยกขา ถอยมั้ง เอาสวัสดีครับสวยๆเลยเร็ว สวัสดีครับสวยๆนะครับ ครับสวยๆกันครับ ครับสวยๆครับครับไปดิ ย่อน้ำย่อสวยๆย่อเออครับสวย กินน้ำก็กินน้ำตาม บ่อนี่แหละครับบ่อขุดไว้เลี้ยงปลา ไว้ช้างกินบ้าง ไปลงไป นี่มาพี่ มาพี่มา มาพี่มา มา มาลงมาพี่มาเฮ้ย มา เดี๋ยวไปก่อน เอาต่อ ไปพี่ บ่อนี้ก็กินดีครับผมน้ำสะอาด ขุดไว้ก็เป็นน้ำธรรมชาติน้ำฝนน้ำ ขุดแล้วก็ออกมาเองก็มีครับผมเลี้ยงปลาไว้เยอะเหมือนกันครับ ปลาตะกวงเราก็กินน้ำ เช้าก็กินนี่เย็นก็กินนี่ครับผม ฝากแม่แม่ FC กดติดตาม แล้วก็ไลค์กดไลค์กดแชร์ให้พลายทองคูณด้วยนะครับ พลายทองคูณของเรา สำหรับเนนที่ศึกใหม่ยังไม่กล้าให้ขี่ครับ มือใหม่อยู่ครับผม เนนนี่ก็เป็น หลานของพ่อครับผมคือพ่อของเนนเป็นน้องชายของพ่อผม ก็เป็นญาติพี่น้องกันนี่แหละครับ ก็มาช่วยกันดูแล พลายทองคูณ เนนเขาชอบช้าง เอาไว้เป็นลูกมือเวลาไปหาหญ้า หาอ้อย เอาไว้ช่วยแบกช่วยหาม ได้ได้ทุนกำลังไปเยอะเลยครับผม สำหรับเนนก็ อยากจะขี่ครับผมแต่ยังไม่กล้าให้ขี่ครับผม เนนใจยังไม่ถึง ก็คอยดูกันต่อไปนะครับผมสำหรับเนน อ่าสำหรับกินน้ำคงใสสงสัยคงจะอิ่มแล้วมั้งครับเนี่ย มานายมามาพี่มา มาพี่มามาถอยมาถอยมา มา แต่คุณยังออกเป็นอย่างนี้ มึงก็ถ่ายตามหลังไปเรื่อยๆก็ เรากดหยุดหยุดถ่ายยุดคนดี เข้าใจปะ อ่าเออไปถ่าย มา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  มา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  มาพี่มา มา มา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  มามา มาพี่มามา มา มาพี่มา มามาพี่มาพี่มาพี่ มา กดกดหยุด ครับผมหลังจากกินน้ำเสร็จผมก็จะเอาไป ปลูกตรงลานข่วงนะครับผม ไปถือ ช่วงนี้ก็อุดมสมบูรณ์หน่อยนะครับ ฝนตกทุกวันหญ้าก็สวย ก็ได้เกี่ยวเก็บเกี่ยวไว้ให้ช้างได้กินนะครับผม ทางเดินก็จะแคบๆหน่อยนะครับฝนตก แล้วก็ทางก็เลนหน่อย อ่า เอาไป ครับผมก็ย้ายจากตรงนู้นมาตรงนี้ก็ ตรงที่น้องจะได้นอนตอนเย็นนี้นะครับผมก็เฉอะแฉะหน่อยนะครับฝนตก ไม่ไม่มีร่มตอนกลางคืน ทำให้พื้นที่ของเรา ทุกที่ครับผมน้ำขังนิดหน่อย ให้ออกไป ดูได้ครับ ตรงนี้ก็หลายเชือกครับผมผูกไว้ตรงนี้เยอะแยะเลยครับ อ่ะนี่ครับพี่ คลิปคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พลายทองคูณ FC ด้วยนะครับผมอ้าวสวัสดีครับสวยๆหน่อยลูก สวัสดีครับสวยๆครับ ครับสวยๆครับ ครับสวยๆครับครับสวยๆครับ ครับเออ ครับไปดียังจบ อ่ากวักน้ำกวัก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 มือน้ำกวักมือบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเออบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเออบ๊ายบายเออครับผม สวัสดีครับ